ป่าทึบของอเมริกาใต้ ลวดลายผิวของงูเหลือมอเมซอนนั้นแทบจะมองไม่เห็นบนต้นไม้ งูเหลือมใช้เวลาส่วนใหญ่ของกลางวันพันรอบกิ่งไม้นิ่งๆ แต่ตอนกลางคืนมันกลายเป็นนักล่า มันสามารถห้อยจากกิ่งไม้นิ่งเหมือนตายด้วยการใช้หางเกาะ แล้วรอจังหวะเหมาะๆในการโจมตี สัตว์กลางคืนอย่างคิงคาจูเดินผ่านโดยไม่รู้ว่าอะไรห้อยอยู่ตรงนั้น ไม่ว่ามันล่าอะไร งูเหลือมจะพึ่งตาของมันไม่ได้ นักล่ายามค่ำคืนนั้นมีอาวุธตรวจจับโดยไม่อาศัยภาพแต่ใช้กลิ่น อาวุธนั้นทำให้งูขึ้นชื่อเรื่องลิ้นสองแฉก มันแยกเป็นสองส่วนเพื่อให้การรับกลิ่นของงูนั้นเป็นสามมิติ และจับตำแหน่งเหยื่อได้ดีขึ้น เมื่อยื่นลิ้นออกไป งูเหลือมจับอนุภาคของกลิ่นในอากาศและวิเคราะห์ด้วยสมอง ต่อมรับความร้อนช่วยมันเล็งไปที่เหยื่อ จังหวะแห่งการซุ่มโจมตีมาถึง มันจัดการในพริบตา งูเหลือมนั้นไม่มีพิษ แต่มันมีเขี้ยวที่ยาวที่สุดในบรรดางูที่ไม่มีพิษ และฟันนี้เป็นอาวุธที่น่าสะพรึงที่จัดการเหยื่อในครั้งเดียว การกัดเพียงหนึ่งครั้งก็ทำให้เหยื่อเคลื่อนไหวไม่ได้ แต่งูเหลือมนั้นใช้การรัดในการฆ่าเหยื่อ มันพันรอบตัวเหยื่อและหุ้มเหยื่ออย่างแน่นหนาจนหายใจไม่ออก
พี เอส ไอ สารดีช่อง เก้าสิบเก้า ช่องสารคดีมีชีวิต รับชมผ่านจานดาวเทียมและแอปพลิเคชัน Fixit